สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับปิ๊นอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิ๊นจะมารีวิวค่ะ เป็นรถ Next Gen นะคะ Everest ค่ะ คันนี้เป็นแบบ 4x4 ค่ะ คันนี้เรียกว่าสีเทานะคะ ก็จะราคาจำหน่ายในปีนี้นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ 1,874,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นที่เราจะพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ ปีนี้เลย เรามาดูกันว่าเราแถมอุปกรณ์นะคะ พร้อมติดตั้งอะไรให้ลูกค้าบ้างออกจากโชว์รูมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราแถมให้ลูกค้านะคะ ด้านหน้าค่ะ เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งก็จะเป็นกระจังหน้ายอดฮิตยอดนิยม ทุกคันต้องเปลี่ยนนะคะ จะเป็น FORD Ford ค่ะ ตัวอักษรสีดำนะคะ เข้มๆค่ะ พร้อมด้วยไฟนะคะ LED ด้านบน 3 จุดนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งก็จะเข้ากับไฟ LED ของไฟหน้ารถอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นตัว C cam ใหญ่ ๆ นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ Matrix LED ค่ะ ซึ่งปรับองศาเลี้ยวนะคะ ตามพวงมาลัยค่ะ ปรับลดแสงไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะทำให้รถที่สวนเลนมานะคะ ไม่แยงตาด้วยค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็น LED แล้วเช่นกันที่รถ Next Gen รุ่นนี้ให้มานะคะ ในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเติมค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นชุดวิกเตอร์อันนี้เราก็ติดตั้งให้แบบฟรีๆเลยค่ะ เป็นชุดวิกเตอร์นะคะทำสีเดียวกับตัวรถและก็ตัดด้วยดำด้านค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นวิกเตอร์ที่เป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเว้าเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็จะเป็นกาบคิ้วล้อนะคะ แบบเรียบนะคะ อันนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีดำเงา อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะจะว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงา ล้อเราไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงาน ซึ่งก็ขับขี่บนถนนผิวเรียบได้อย่างดีเลยค่ะ สามารถออฟโรดได้ค่ะเพราะว่าเป็นขับสี่นะคะ ด้านข้างค่ะ ในรุ่นของไทเทเนียมก็ยังคงไว้นะคะ สัญลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ของอะคริลิกค่ะ สีเงินค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ไทเทเนียมแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ ไฟนะเขาเรียกว่ากล้อง 360 องศานะคะ ที่อยู่ใต้กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ พร้อมด้วยสัญญาณนะคะ เตือนความปลอดภัยค่ะ blind spot แจ้งเตือนด้านข้างนะคะจุด มุมอับต่างๆนะคะ ติดถาดรองมือนะคะ แบบเงาๆนะคะ ให้เข้ากันทั้งคันเลย อันนี้ตกแต่งให้นะคะ ก็จะเป็นมีคิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์มให้ลูกค้าค่ะ ด้านบนราวหลังคาของรุ่นไทเทเนียมนะคะ ก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะคะ บ่งบอกความหรูหราสำหรับรุ่นรถด้านหลังนะคะ ที่เราเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบเต็มดวงนะคะ อันนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็เราเพิ่มค่ะ สังเกตนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟครอบไฟด้านท้ายนะคะ มีสัญลักษณ์ของคำว่าเอเวอเรสต์ค่ะ ด้านท้ายก็จะมีกล้องนะคะ 360 องศาที่ให้มาแล้วเช่นเดียวกัน ในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็น ชุดกันชนด้านท้าย พร้อมด้วยท่อนะคะ อันนี้จะเป็นท่อหลอกนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับรถนะคะ2จุดแบบนี้ ลูกค้าสามารถเลือกตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับในเดือนนี้กันยายนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรถขนาด7ที่นั่ง เพิ่มความหรูหรานะคะ ขับ 4 นะคะเอเวอเรสต์ขับ 4 ราคา 1,874,000 นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลย ซึ่งรุ่นนี้มีผลิตด้วยกันหลายสีเลยค่ะ ลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ว่ารถมีผลิตแล้วก็ส่งมอบได้เมื่อไหร่นะคะ ที่เบอร์ปริ้นเลยค่ะ 0863350341 หรือว่า 081-796-4997 นะคะ วันนี้ก็สั้นๆค่ะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะคะ ดูอุปกรณ์ตกแต่งที่เราแถมฟรีให้กับติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นโปรโมชั่นสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ ที่ฟอร์ดที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ